สียเวลาไฮไลท์ไปเลยเนาะค่ะ แม่นค่ะ พี่ข้าวหอมว่าแม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่โจ้ก็ว่าสิตัดไฮไลท์คือกันล่ะ บางครั้งก็เคยตัดเด้ค่ะ บางครั้งก็เคยตัด แต่ก่อนนี่ไปเบิ่งต้นหอมเนาะ ก็ตัดไฮไลท์ต้นหอมเนาะจ้ะ พี่สุรชัยไฮไลท์แบบแม่โจ้ก็ได้เด้ค่ะ มันจะมีหม่องกดอยู่เนาะค่ะเนาะ หม่องรูปวิดีโอเนาะแม่เนาะ หม่องนี้ก็กดไฮไลท์เนาะ อ๋อ รูปบวกนี่มั้งไฮไลท์ ใช่ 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 อ้ายสุรชัยก็ว่าสู้ๆ เนาะค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ เพื่อนดูให้ดีกว่าวิดีโออีกนะคะ แม่นจ้ะ แม่น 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 แม่ข้าวหอมพูดถูกเนาะค่ะ โจ้ก็สินึ่งข้าวเหนียวก่อน กินกาแฟไปด้วยเนาะค่ะ พี่ๆ ขอบคุณมากๆ เลย พูดคุยทักทายนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ อีก 5 นาทีมันจะพอดีสำหรับคนไม่มีเวลาค่ะ อ๋อ แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่จ้ะ แม่ข้าวหอมแนะนำดีมากเลยเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ กินกาแฟด้วยกัน มีทุกนาที แล้วแต่จะดู แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่จ้ะ แม่โจ้ไปนึ่งข้าวเหนียวก่อน บัดทีนี้ ตามสบายเด้อจ้ะ แม่น้องข้าวหอมกับอ้ายสุรชัยเนาะค่ะเนาะ ทักทายพูดคุย ขอบพระคุณมากๆ เลยเนาะค่ะ เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย พูดคุยไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ แม่นจ้า แม่นค่ะ อย่างมากเขาก็บ่เบิ่งคือเก่าขนาดนั้น แม่นจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้องข้าวหอมค่ะ ขอบคุณอ้ายสุรชัยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากเลยเนาะค่ะเนาะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ตื่นมาก็ <coughs> ตื่นใหม่ก็เป็นเสียงจั่งใดบุแม่ <laughs> เอา ค่อยทำไปค่ะ ใครบ่มีเวลาก็ตัดไฮไลท์ไปเลย ง่ายกว่า แม่นจ้าแม่ แม่โจ้ก็คิดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ไฮไลท์เราก็เอาในนี้โลดเนาะแม่เนาะ สบายดี ข้าวก็เหนียวเหนียวค่ะ นึ่งเทื่อละหลายบ่ได้เดะแม่ เรานึ่งเทื่อละหลายบัดนี้เรากินบ่ทันก็เป็นตังเมไปเลย <laughs> เหนียวหลาย เปิดดวงตาสาธารณะไปในตัว แม่นจ้า แม่นอยู่ แม่ข้าวหอมเว้าถูกเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิกดไฮไลท์ไว้อยู่ เว้าแล้วหนูก็กดไฮไลท์ไว้ก่อน ไปกดผิด โอ๊ย กดผิดแล้วแม่ ขอบคุณนะคะ ถ้าทำคลิปก็บ่ต้องปัง วันละสามสี่รอบก็สามสี่คลิปก็บ่ต้องคิดหา แม่นจ้า เดี๋ยวหนูกดไฮไลท์ก่อน